ตำรวจกองปราบปรามพร้อมตำรวจสน.โชคชัยและก็เจ้าหน้าที่ทหารได้นำกำลังเข้าตรวจค้นชุมชนย่านลาดพร้าวนะคะกวาดล้างยาเสพติดตามนโยบายบ้านสีขาวค่ะ เมื่อเช้ามืดที่ผ่านมานะคะตำรวจกองกำกับการปฏิบัติการพิเศษกองบังคับการปราบปรามสนธิกำลังร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.โชคชัยพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ทหารประมาณ100นายนะคะได้ลงพื้นที่เข้าตรวจค้นเป้าหมายที่เป็นแหล่งแพร่ระบาดยาเสพติดภายในชุมชนจันทราสุขในซอยลาดพร้าว 87 เขตวังทองหลางโดยใช้ชื่อการเข้าตรวจค้นครั้งนี้นะคะว่ายุทธการจันทราสุขร่มเย็นตามนโยบายบ้านสีขาวของกองบัญชาการตำรวจนครบาลโดยที่ผ่านมาชุมชนแห่งนี้นะคะมักจะเป็นแหล่งมั่วสุมยาเสพติดแล้วก็มีการลักลอบจำหน่ายยาเสพติดให้กับประชาชนในพื้นที่โดยในวันนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็มีเป้าหมายการเข้าตรวจค้นรวม 11 จุดที่เจ้าหน้าที่มีข้อมูลว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดโดยพันตำรวจเอกชัยรบจุนวัฒน์นะคะผู้กำกับการสน.โชคชัยก็กล่าวว่าชุมชนจันทราสุขเป็นแหล่งมั่วสุมยาเสพติดมานานแล้ววันนี้จึงร่วมมือกับทางตำรวจกองปราบและก็เจ้าหน้าที่ทหารเข้าตรวจค้นเป้าหมายอย่างละเอียดเพื่อเป็นการปราบปรามการแพร่ระบาดของยาเสพติดอย่างเด็ดขาดตามโครงการบ้านสีขาวนะคะที่จะไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดอีกต่อไปโดยจากการตรวจค้นครั้งนี้นะคะเบื้องต้นสามารถจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยพร้อมของกลางยาบ้ากว่า100 เม็ดยาไอซ์กว่า50 กรัมซึ่งภายหลังการตรวจค้นเสร็จสิ้นแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะรวบรวมผู้ต้องหาและก็ของกลางทั้งหมดแถลงข่าวอีกครั้ง